สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา Pick a Card กันนะคะ หัวข้อเรื่อง แฟนเก่าของเราตอนนี้คนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ในขณะนี้ค่ะเขาคิดยังไงกับเราอยู่เอ่ย แต่ก็เป็นการเปิดภาพดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงเป็นรายบุคคลก็เราอาจจะ เลิกลากับแฟนเก่ามาสักพักแล้ว แต่ก็เห็นว่ามีหัวข้อมาให้เล่นกันก็ สนุกสนุกนะคะ อย่าซีเรียสนะคะ สามารถเลือกได้เลยนะคะ กองมีให้เลือก3กอง1 2 3จากซ้ายมือเลยนะคะ กองที่1กองที่2กองที่3นะคะ ตั้งใจอธิษฐานนะคะ เลือกกองไพ่มา1กองค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ เรามาเริ่มเปิดที่กองแรกกันนะคะ ค่ะสำหรับคนกองที่1นะคะ แฟนเก่าของคุณเขาก็ มองว่าคุณเองอะค่ะ เป็นคนที่ทำงานเก่งอะนะคะ แต่เป็นคนที่ฉลาด ด้วยความที่ตอนที่คบกันนะคะ ตัวคุณเองก็เป็นคนที่ไม่ยอมคนนะคะ หรือพูดง่ายๆว่าถ้าเป็นคุณผู้หญิงอะนะคะ ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะข่มแฟนอะนะคะ แต่ถามว่าเขายังคิดถึงคุณไหม เราว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่นะ เพราะว่าด้วยไพ่ Strength The Star Ace of Wands นะคะ เขาเองก็ยังสองจิตสองใจอะค่ะ ในเรื่องราวที่เกิดขึ้น ค่ะ ยังสองจิตสองใจอยู่กับเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่ด้วยความที่คุณเองกับเขาอะค่ะ มีทิฐิกันก็เลยอาจจะทำให้เขาเองยังรู้สึกแบบสองจิตสองใจไม่รู้จะทำยังไงกับเรื่องนี้นะคะ แต่ถ้าพูดถึง ในอนาคตเนี่ย ไพ่ขึ้นแบบนี้นะคะ ก็อาจจะมีทางได้ว่าเขาอาจจะอยากติดต่อคุณกลับมานะคะ เพราะมันมีไพ่ Ace of Wands ขึ้น เดี๋ยวนะ ก็อาจจะมีการ ติดต่อ กลับมาพูดคุย แต่ก็อาจจะไม่ได้พูดถึงการว่ากลับมาคบกันนะคะ อาจจะเป็นช่วงนี้ค่ะ ที่เขายังแบบ เอ๊ยยังไงดีนะ หรือว่าจะทักไปดี สองจิตสองใจ แต่เขาเองก็รู้อะค่ะว่าคุณเป็นคนที่ใจแข็งพอสมควรกับเรื่องราวปัญหาที่เกิดขึ้นก็ยังไม่แน่ใจว่าคุณเองอะค่ะ ยังจะให้อภัยในสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไปหรือเปล่า นะคะ ไพ่กองที่1ก็ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับคนกองที่2นะคะ ว่าตอนนี้แฟนเก่าที่คุณกำลังนึกถึงอยู่ในขณะนี้นะคะ เขาคิดยังไงกับเราอยู่3ใบนะคะ มันเป็น มีไพ่ Three of Wands นะคะ ไพ่สามไม้ The Hermit Page of Pentacles นะคะ ก็เขาเองอะค่ะ ก็ยังมีความคิดถึงคุณอยู่นะ เพราะ The Hermit อะค่ะ เป็นไพ่ที่พูดถึงแฟนเก่าอะค่ะ แต่ด้วยตอนที่ คุณเลิกลากันนะคะ มัน มีเรื่องของการโต้เถียงกัน เพราะมีไพ่เด็กถือดาบขึ้นนะคะ อาจจะเป็นการมีการโต้เถียงกัน ค่อนข้างรุนแรงอยู่ ตอนนี้เขาเองก็กำลัง คิดพิจารณานะคะ แต่ถามว่าเขามองไปข้างหน้าไหม ก็ใช่นะคะ เขาก็เริ่มมองไปที่อนาคตของเขาแล้วด้วย ผู้ชายคนนี้ค่ะ เขามีสามไม้เนาะ แต่เขาก็จับไว้แค่ไม้เดียว แล้วเขาก็มองไปข้างหน้าแล้วอะค่ะ มองไปที่อนาคตของเขา แต่ก็ ยังมีไพ่ The Hermit อยู่ กับ Page of Wands ตรงนี้ค่ะ เราคิดว่า เขาก็อาจ จะมีการติดต่อกลับมานะคะ เพราะว่ายังมีไพ่ของแฟนเก่าอยู่ แต่ตรงนี้ดู แป๊บหนึ่งนะ ไอ้ถามว่าเขายังมีความคิดความรู้สึกว่าแบบนึกถึงคุณอยู่บ้างบางทีไหม ก็มีนะคะ แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องไพ่ที่ขึ้นในความรู้สึกแบบในด้านความรักเนี่ย ก็คือ ไม่ค่อยขึ้นแสดงถึงความรู้สึกเขาเท่าไหร่ แฟนเก่าคุณคนนี้อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าหลายปีเลย แบบอายุห่างกันเยอะๆเลย แล้วคุณก็อาจจะเด็กกว่าเขาเยอะมาก หรืออาจจะเป็นต่างชาติก็ได้นะคะ หรือคนที่อยู่ไกลกันนะคะ ก็เป็นไปได้ แต่ในอนาคตอะค่ะ ก็อาจจะมีการติดต่อกลับมาพูดกลับมาคุย กัน อีก แต่อาจจะไม่ได้ถึงขั้นว่ากลับมาคบหากันเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นในอนาคตอันไกลอยู่อะค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนกองที่สอง โอเคค่ะสำหรับไพ่ที่สามหรือว่ากองสุดท้ายนะคะ เรามาส่องความรู้สึกของแฟนเก่าเรากันค่ะว่า ตอนนี้ค่ะ เขารู้สึกยังไงกับเราอยู่เนาะมาส่องความคิดเขากันPage of Cup นะคะ มีไพ่ถ้วยขึ้นมาหนึ่งใบ Eight of Wands นะคะแปดไม้ Queen of Cup เอ๊ะ สำหรับคนแบบกองสุดท้ายนะคะ เรารู้สึกว่าแบบ เหมือน เนี่ยค่ะ เด็กคนนี้ค่ะ ที่ถือถ้วยอยู่ตรงเนี้ย คือมีปลาโผล่ออกมาจากถ้วยนะคะ คือหมายความได้ว่าอาจจะมีเรื่องที่อาจจะมีการติดต่อกลับมาค่ะ แบบว่า เราไม่ทันได้ตั้งตัวเลยอะค่ะ บวกกับมีแปดไม้ด้วยค่ะ ที่เป็นอะไรที่เกิดขึ้นโดยแบบฉับพลันไม่ทันตั้งตัวรวดเร็ว แบบเราไม่คิดไม่นึกว่าเขาจะยังแบบทักเรากลับมา หรือว่ามาคุยกับเราในลักษณะแบบนี้นะคะ แต่แล้วก็มี Queen of Cup อีกหนึ่งใบ คือมีไพ่ที่หมายถึงความรู้สึกอะนะคะ ขึ้นถึง2ใบเลย มีไพ่ถ้วยขึ้นถึง2ใบเลย เรารู้สึกว่า เขาก็ยังไม่ลืมคุณนะ เขาก็ยังแบบ เนี่ย ผู้หญิงคนนี้ค่ะ เขากำลังส่องถ้วยอันนี้อย่างแบบใจจดใจจ่อเลยอะค่ะ เขาเองก็บางทีก็ยังกลับมาแวบๆส่องคุณบ้าง ว่าเอ๊ะ เป็นยังไง ยังแอบกดเข้ามาดูสตอรี่อยู่หรือเปล่า คือแต่เขาพูดได้เลยแน่นอนเลยอะค่ะว่าเขายังส่องคุณอยู่แน่ๆเลย เนาะ แล้วก็ ในทางด้านความรู้สึกเขาก็ยังรู้สึกดีๆกับคุณกองที่3อยู่เลยอะ ยังไม่ลืมคือ ถ้าพูดก็พูดว่าพูดก็พูดนะว่ายังรักอยู่เลยอะ แล้วก็อาจจะมีการติดต่อมาในเร็วๆนี้ด้วยอะค่ะ เนี่ยอย่างรวดเร็วเลยอย่างที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัวเลยอะค่ะ เพราะเขาก็ยังไม่ลืมคุณอะเนาะเดี๋ยวส่องอีกแล้วกำลังตอนนี้อาจจะยังกำลังคิดทบทวนคำพูดอยู่ก็ได้ว่าเอ๊ะ จะมาพูดกับคุณยังไงดีนะ ให้คุณแบบ ยังอยากคุยกับเขาอยู่หรืออะไรเงี้ยแต่พูดได้เลยค่ะ แน่นอนว่าเขายังมีความรู้สึกดีๆให้คุณอยู่เลยค่ะ แล้วก็อาจจะมีการติดต่อมาในเร็วๆนี้ด้วยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนกองที่3ค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการดูดวงคนรักเก่า อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นการดูดวงในภาพรวม ถ้ามีอะไร ผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ